ชาวลัคนาราศีมีนสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหนพัฒนาพัฒนาสิริโดยฉัดลูกอาจารย์พัฒนานะคะคลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะเรามาดูกันว่าในช่วงวันที่16ถึง31มกราคม2569ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตท่าน อย่างไรบ้างก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรเรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึกควบคุมการใช้ชีวิตประจำวันความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิตและเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวสิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุกสองสวันทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเอาละค่ามาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้างวันที่16กับ17มกราคมดาวจันทร์สถิตณราศีธนูตรงกับเรือนที่10ค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความสัมพันธ์กับประชาชนหรือว่ากับคนจำนวนมากนะคะท่านจะเป็นที่รู้จักได้รับความนิยมจากคนทั่วไปโดยเฉพาะผู้หญิงจะชื่นชอบและให้การสนับสนุนท่านค่ะและท่านก็จะมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหรือว่าการบริการประชาชนนะคะ ซึ่งท่านก็จะได้รับเกียรติได้รับการยอมรับจากสังคมอาจจะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญได้รับรางวาัลได้รับการยกย่องหรือว่าเป็นที่เคารพนับถือจากเพื่อนร่วมง,งานแล้วก็คนรอบข้างค่ะทั้งนี้การตัดสินใจสำคัญของท่านในช่วงนี้จะได้รับอิทธิพลจากผู้หญิงเช่นจาก คุณแม่หรือว่าจากภรรยานะคะและความสำเร็จในการงานก็จะมาจากการสนับสนุนหรือว่าคำแนะนำของผู้หญิงที่มีอิทธิพลในชีวิตของท่านค่ะวันที่18ถึงวันที่20มกราคมดาวจันทร์สถิณนะราศีมังกรตรงกับเรือนที่11ค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบเป็นหันใจของผู้คนนะคะโดยจะมีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงเป็นหลักค่ะผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะมาเล่าปัญหาส่วนตัวกับท่านนะคะที่สำคัญก็คือช่วงนี้ท่านจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งค่ะซึ่งก็จะนําไปสู่โอกาสใหม่ ท่านจะได้รับประโยชน์จากการเข้าสังคมอาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสทางธุรกิจจากเพื่อนหรือว่าได้ข้อมูลสำคัญได้คำแนะนำที่มีประโยชน์โดยเฉพาะจากผู้หญิงหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะก็ขอให้ท่านใช้สเสน่ห์ในการเข้าสังคมเป็นประโยชน์ในการสร้างคอนเน t ชันเป็นประโยชน์ในการขยายธุรกิจและก็ขอให้ รักษาความสมดุลระหว่างการให้และการรับค่ะวันที่21กับ22มกราคมดาวจันร์สถิตณราศีกุมตรงกับเรือนที่12ค่ะช่วงนี้ท่านอาจจะกลายเป็นเป้าของการวิจาร์ณโดยไม่คาดคิดนะคะโดยเฉพาะจากผู้หญิงรอบตัวอาจจะมีคนเข้าใจผิดใน สิ่งที่ท่านทำหรือว่าไม่ได้ทำแล้วท่านก็ถูกใส่ร้ายโดยไม่รู้สาเหตุค่ะเรื่องความรักก็มีความซับซ้อนอยู่ค่ะอาจจะมีคนแอบรักท่านแต่ว่าไม่กล้าบอกหรือท่านอาจจะเข้าไปรู้เรื่องความลับในหัวใจของคนใกล้ชิดซึ่งทำให้ท่านรู้สึกปวดหัวรู้สึกกังวลใจค่ะนอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่า ท่านอาจจะได้รู้จักกับผู้หญิงที่อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเช่นคนที่กำลังป่วยคนที่กำลังมีปัญหาหรือคนที่กำลังซ่อนตัวจากสายตาของผู้คนซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ก็จะช่วยเปิดมุมมองชีวิตของท่านให้กว้างขึ้นค่ะทั้งนี้ในช่วงนี้จิตใจของท่านอาจจะ รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะแต่นี่ก็คือโอกาสที่ให้ท่านได้เรียนรู้การปล่อยวางเรียนรู้การให้อภัยซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นปัญญาชีวิตให้กับท่านค่ะวันที่23กับ24มกราคมดาวจันทร์สถิตณราศีมีนตรงกับเรือนที่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเป็นที่รู้จักมักคุ้นของคนจํำนวนมากโดยเฉพาะผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาคุยด้วยกับท่านนะคะท่านมีสเสน่ห์ในการเข้าสังคมและผู้คนมักจะจดจำท่านได้ง่ายคะ่ะนอกจากนี้มีเกณฑ์ว่าผู้หญิงในครอบครัวหรือผู้หญิงที่ใกล้ชิดจะมีอิทธิพลต่อท่านอย่างมาก อาจจะเป็นคุณแม่คุณยายหรือว่าพี่สาวน้องสาวที่เป็นแกนหลักของครอบครัวนะคะและท่านจะได้รับการดูแลแบบเอาใจใส่เป็นพิเศษจากผู้หญิงหลายคนค่ะทั้งนี้ความเป็นอยู่ของท่านก็ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่นท่านอาจจะย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมค่ะ สำหรับสุภาพสตรีช่วงนี้ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะเพราะร่างกายดูจะอ่อนไหวมากกว่าปกติอาจจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนหรือว่าความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพขอให้ดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะวันที่25กับ26มกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษต,ตรงกับเรือนที่สองค่ะช่วงนี้ฐานะการเงินของท่านดูจะขึ้นขึ้น,นลงๆไม่ค่อยคงที่ค่ะท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามมากในการหาเงินหรือว่าต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันเพื่อให้รายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะเพราะมีเกณฑ์ว่า ท่านจะมีภาระทางการเงินเกี่ยวกับผู้หญิงอาจจะต้องให้เงินเลี้ยงดูคุณแม่หรือว่าช่วยเหลือพี่สาวช่วยเหลือน้องสาวหรือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของหลายๆคนทําให้ท่านรู้สึกว่าเงินไม่เพียงพอคะ่ะอย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสได้รับรายได้จากผู้หญิงหรือจากการค้าขาย ที่เกี่ยวข้องกับความต้องการของผู้หญิงเช่นเครื่องสำอางเสื้อผ้าอาหารหรือสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนค่ะนอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะเป็นประโยชน์เป็นมงคลสำหรับท่านนะคะเช่นขายเครื่องดื่มทำความสะอาดหรือว่าธุรกิจที่ต้องใช้น้ำในการดำเนินงานซึ่งจะช่วยให้การเงินของท่าน มีเสถียรภาพมากขึ้นค่ะวันที่27กับ28มกราคมดาวจันทร์สถิตณราศีพฤกษภตรงกับเรือนที่3ค่ะช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมท่านไม่ชอบอยู่กับที่ค่ะน่าจะมีการย้ายที่อยู่ เปลี่ยนที่ทำงานหรือว่าปรับเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวใหม่นะคะนอกจากนี้มีแนวโน้มว่าท่านจะมีการติดต่อกับผู้หญิงเป็นหลักมีเครือข่ายมีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงมากมายหรือว่ามีผู้หญิงชอบมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะคะทั้งนี้ท่านยังเก่งในการเขียนข้อความที่ สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกได้ดีค่ะท่านสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วท่านเก่งในการมองเห็นช่องทางรายได้ใหม่ๆและรู้จักใช้เครือข่ายคนรู้จักสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ดีค่ะและวันที่29ถึง31มกราคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุนตรงกับเรือนที่สี่ค่ะช่วงนี้ท่านจะรู้สึกผูกพันกับบ้านผูกพันกับครอบครัวอย่างมากเลยนะคะท่านมีสัญชตาตญาณในการดูแลบ้านให้ปลอดภัยและสามารถสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นให้กับทุกคนในครอบครัวได้อย่างดี โดยบ้านหรือว่าครอบครัวของท่านก็จะมีผู้หญิงเป็นแกนหลักนะคะอาจจะมีคุณแม่มีคุณยายหรือว่ามีญาติญาติผู้หญิงมาอาศัยอยู่ด้วยจำนวนมากค่ะนอกจากนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวอาจจะมีคนมาอาศัยใหม่หรือว่ามีคนเก่าย้ายออกไปสมาชิกในครอบครัวเปลี่ยนสถานะ หรือว่ามีเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวหรือมีการปรับปรุงบ้านมีการต่อเติมเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่เปลี่ยนต้นไม้เปลี่ยนดอกไม้ใหม่และที่สำคัญก็คือในช่วงนี้ท่านสามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูเลิกยามสำหรับโอกาสสำคัญหรือสนใจเรียนโหราศาสตร์สามารถติดต่อฉัดได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ฉัดขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี2,569ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอพบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ